นายกชัยกฤษเชนชัยกีฬาครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
มาใกล้มาใกล้โอเคโอเค
รางวัลรองชนะเลิศครับ
ครั้งที่สองมาอีกนะ
และก็ผู้มอบรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับ
ร้านมันใหม่บันเฮงครับครับเนาะโอเค
และก็รางวัลนักเตะดาวซัลโว
เงินรางวัลสองแสนไปเลย
พร้อมกับเรียนเชิญคุณรัตนัยแสงเพิ่มพูนครับ
โอเค
เจฟาร์มเจฟาร์มจะเซ็นประตูศิวิไลครับ
จะได้รับถุงมืออาร์ จี Thailand
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ในลำดับที่สองครับเป็นทางด้านคุณ
จะเซ็นประตูศิวิไลนะฮะ
โอเคเลยมาเตะวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม
บังตี เจ้าของผลิตภัณฑ์อาร์ จี Thailand เป็นผู้มอบครับ
ได้ครับ
โอ
และในลำดับที่สามครั้บ
เอก
เราจะมอบ
สุดยอด
ภูมินะครับเอาเอกภูมินะ
รางวัล รอง
ปทุม
เจฟาร์มจะเซ็นนะ
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ได้ใช่ไหม
ผมจะทำการกราบเรียนเชิญครับปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้บท่านครับ
โอเคครับเจฟาร์ม ผู ชมนะครับ เสี่ยตั๊ก สุดยอดโอ้โหนี่แหละครับผู้จัดการครับสุดยอดมากเสียยิน สุดยอดทีมงาน นะครับ กิรติแก้วสมบัติมาครับมาให้กำลังใจทีมงาน
ทวัฒน์จิตชัย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเข้า
ล่ำลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
นายกชัยกฤษเชนชัย
มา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 
อ่ะ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาใกล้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 
เดี๋ยวให้นักกีฬาพักเหนื่อยกันสักครู่ครับ และเดี๋ยวเรา
มาใกล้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 ครับมาใกล้หน่อย
กลับมาเข้าสู่พิธีการ และผมขออนุญาตครับ นะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขัน เรียนเชิญไว้มอบรางวัลต่างๆนะครับผมขออนุญาตชี้แจงให้ทราบ
มาใกล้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 โอ้ยป้ายกับสูงโพดป้ายกับได้โอ้เก่งเลยเหรอ
เป็นลำดับการก่อนนะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นท่านนายกธวัชจิตชัยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเข้าเป็นผู้มอบรางวัลครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
เออเดี๋ยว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 โอเคโอเค
จะเป็นท่านนายกชัยกฤษเจนชัยนายกเทศมนตรีตำบลตลาดแล้งให้เกียรติมอบรางวัลครับ
เยี่ยมครับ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  ครั้งที่สองมาอีกนะครั้งที่สองบ้านเขว้า
และก็ในรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม
เมืองไหมครับมาอีกนะครับสุดยอดแล้วลูกสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
จะขอกราบเรียนเชิญคุณเกต วรพจน์ครับหรือว่าคุณเกตซังครับให้เกียรติมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมครับและก็รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับโอ้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงสุดยอดจริง สุดยอดมากสุดยอดมาก
จะเรียนเชิญคุณ บังตี
อ่าครั้งที่สองเดี๋ยวไอ้เป็นไอ้สอทอเชษครับนะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์อาร์จีไทยแลนด์ เป็นผู้มอบรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับ
ร้านมันใหม่บันเฮงครับครับเนาะโอเค
นักเตะดาวซัลโวพร้อมกับเรียนเชิญคุณรัตนัยแสงเพิ่มพูนครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
เงินรางวัลสองแสนไปเลย โอเค โอ้สุดยอดสุดยอด อ่า
ทีมว่าสาวรับรางวัล แล้วก็ผมขออนุญาต
ได้แชมป์แล้วครับสำหรับ บอลเงินแสน
โอเค
บ้านเขว้าเมืองไหมครับครั้งที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลำดับพิธีการให้ท่านประธานรับทราบนะครับ
ก็เป็นทีม
ลำดับแรกนะครับ
จากอยุธยาครับ
เราจะทำการมอบรางวัลนักเตะ
ไทยถาวรครับ คู่กี้สุขศรีสุมันครับชนะจุดโทษ
รางวัลดาวซัลโว ซึ่งจะเป็น
นะครับของศิวิไล
คุณณัฐนัยแสงเพิ่มพูนเป็นผู้มอบรางวัลแรก
นะครับโอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอด
รางวัลที่สองครับเราจะมอบรางวัล
นะครับ บ้านเขว้า
ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม
เจฟาร์มเจฟาร์มจะเซ็นประตูศิวิไลครับ
จะได้รับถุงมืออาร์ จี Thailand
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ในลำดับที่สองครับเป็นทางด้านคุณ
จะเซ็นประตูศิวิไลนะฮะ
โอเคเลยมาเตะวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม
บังตี เจ้าของผลิตภัณฑ์อาร์ จี Thailand เป็นผู้มอบครับ
โอ
และในลำดับที่สามครั้บเราจะมอบ
สุดยอด
นะครับเอาเอกภูมินะ
รางวัล รอง
ปทุม
เจฟาร์มจะเซ็นนะ
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ได้ใช่ไหม
ผมจะทำการกราบเรียนเชิญท่านนายกชัย
โอเคครับเจฟาร์ม
เกณฑ์ชัยนายกเทศมนตรีตำบลตลาดแร้งเป็นผู้มอบรางวัลครับและก็ในลำดับต่อไปครับ
โอ้ บ้านเขว้าเมืองกีฬาครับโอ้ดู ถ้าท่านได้ติดตามชมคลิปตั้งแต่
รางวัลที่สี่จะเป็นรางวัลการมอบรางวัลดาวซันโว
วันแรกนะครับ จนถึงนัดชิงนะครับจะเห็นบรรยากาศนะครับ
ผมจะเชิญทางด้าน
แล้วก็การจัดงานที่
คุณณัฐดนัยแสนเพิ่มพูนครับเป็นผู้มอบ
มี
นะครับแล้วก็ปิดท้ายรายการครับ
คุณภาพนะครับมีมาตรฐานนะครับ
ในลำดับสุดท้ายจะเป็นการมอบรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ของ บอสนัทนะครับเสี่ยตั๊กนะครับ
จะเชิญท่านประธานในพิธีปิดการแข่งขันครับ
โอเชียนนิว
คุณนายกธวัชจิตใจครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า
ทีมสโมสรน้องเชลซีนะครับ ต้องบอกว่าสร้างความสุข
เป็นผู้มอบ
นะครับ
และก็จะให้ท่านนายกธวัชจิตชัยได้กล่าวให้โอวาทกับนักกีฬาและกล่าวปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับท่านครับ
ความประทับใจ ให้กับผู้มาเยือนนะครับ แล้วก็ ผู้ ชมนะครับ ในบอลเงินแสนวันนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวขอไฟหน่อยได้ไหม อ่ะตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมน่าจะพร้อมแล้ว
บรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นพิธีมอบถ้วยรางวัล
ในลำดับต่อไปครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
นะครับ บรรยากาศสุดยอดมาก
ทีมงานพร้อมแล้วบอกผมนะ
เอาเสี่ยตั๊ก เสี่ยตั๊ก สุดยอดโอ้โหนี่แหละครับผู้จัดการครับสุดยอดมากนะครับ เดินทางมาถึง สุดท้ายของงานนะครับ โอเค เสี่ยยิน สุดยอดทีมงานเสี่ยตั๊ก สโมสรโอชิเนทุกคนแม่ เยี่ยมยอดมากเยี่ยมยอดมากนะครับ นะครับ กิรติแก้วสมบัติมาครับมาให้กำลังใจทีมงาน สุดยอดสุดท้ายก็ จบแบบมิตรภาพนะครับผูกพันนะครับ ฟุตบอลก็คือนำมาซึ่งความ รักความผูกพันนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ สู้กัน ในสนาม
อ่ะนะครับ
โอเค อ่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงคุณหมอทีมผม
และในลำดับต่อไปครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกธวัชจิตชัย
ขอบคุณมากครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า
ล่ำลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ